เรื่องความสวยความงามมันเป็นธรรมดาของผู้หญิงที่ต้องเอาใจใส่ดูแลกันบ้าง แต่สำหรับผู้หญิงทำงานของเราในวันนี้นะคะ เธอไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ความสวยความงามหรอกค่ะ เพราะหน้าที่อันใหญ่หลวงและสำคัญรอเธออยู่ นั่นก็คืองานที่จะต้องรับใช้ประเทศชาติ เราดูกันสิคะว่าผู้หญิงเราสามารถรับใช้ประเทศชาติได้อย่างไร กับงานสารวัตรทหารอากาศหญิงค่ะ
เราก็ต้องอดทนให้มากที่สุด นายสั่งทำได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
สวัสดีค่ะดิฉันจ่าอากาศโทหญิงเดือนเพ็ญแย้มเปี่ยมค่ะ
ฉันจากอากาศโทหญิงสมทรงช่อนชม ปฏิบัติหน้าที่ที่กองพันทหารสารวัตรทหารอากาศค่ะ
สทหญิงมีทั้งหมด 15 คนค่ะ ในการปฏิบัติหน้าที่ ของสหทหญิงนะคะ จะมีการอารักขาบุคคลสำคัญที่ผ่านมาในกองทัพอากาศ ในบริเวณพื้นที่ของกองทัพอากาศอารักขาบุคคลสำคัญ แล้วก็ จะมีการจัดการจราจร ตามช่องทาง ของกองทัพอากาศ และจะมีเป็นพนักงานรับส่งวิทยุตามพื้นที่ค่ะ
ความยากลำบากในการที่จะเข้ามาเป็นสารวัตรทหารอากาศหญิงที่ต้องทำงานร่วมกับผู้ชายเนี่ย มันก็ลำบากตอนที่เข้ามาทีแรกจากการปรับสภาพที่ว่าเราเคยเป็นผู้หญิง หรือทำงานบ้านงานเรือนกับที่เราจะต้องมาถือปืนฝึกแล้วก็ทำอะไรเหมือนผู้ชายมันก็ยากลำบากหน่อยนึงแต่จากการฝึก การอบรมที่เขามีให้เราเนี่ย ก็ทำให้เราสามารถทำได้ดีเกือบจะเท่ากับผู้ชาย การทำงานนี่จะว่าไม่มีอุปสรรคเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็มีบ้างอย่างเกี่ยวกับว่าการไปอารักขาอย่างเงี้ยมันก็จะมีผู้คนมากมายเข้ามาเกี่ยวกับ VIP ที่เราไปอารักขา ก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่เราใช้ความเป็นผู้หญิงให้เป็นประโยชน์ คือเรา เข้าไปสัมผัสกับเขาอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างเงี้ย ก็มันก็ทำให้อุปสรรคอย่างนั้นหมดไป ภูมิใจมากนะคะ ก็ เราก็ได้มีโอกาสรับใช้ชาติ คือเมื่อก่อนนี้เขาจะบอกว่า ผู้ชายเท่านั้นที่จะได้มีโอกาสรับใช้ชาติแต่เราเป็นผู้หญิง เราทำได้